สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบอสเจตการกิจครับ
ผมชื่อเด็กชาย อัครสิทธิ์พงษ์เลิศครับ
และผมเด็กชายกิติพัฒน์ดอกไม้ครับครับพวกผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3/1นะครับ ในหัวข้อสิ่งประดิษฐ์โครงงานสิ่งประดิษฐ์ที่มีชื่อว่า เครื่องบำบัดน้ำเสียลด PM 2.5 นั่นเอง ครับทีนี้เราก็มาดูที่มาของตัวเครื่องนี้กันดีกว่านะครับ ว่าตัวเครื่องนี้เป็นมายังไงนะครับ
ที่มาก็คือเราอยากจะกำจัดปัญหาน้ำเน่าเสีย แล้วก็PM 2.5 ครับเราเลย ทำให้ เป็นเครื่องกรองน้ำที่กรองน้ำเสร็จปุ๊บก็ทำเป็นฝอยเพื่อให้กำจัด PM 2.5 ลงไปในน้ำด้วยครับ
แล้วมาดูที่วัตถุประสงค์ของเครื่องนี้กันดีกว่านะครับ
เราบำบัดน้ำเสียของคลองผดุงกรุงเกษมและลดฝุ่น PM 2.5 ครับ
3 2 1เอาเลย
ครับ ทีนี้เราก็มาดูส่วนของตัวเครื่องของเราดีกว่านะครับ ตัวเครื่องของเรานะครับ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ คือถังบำบัดนะครับ แล้วก็ถังควบคุมนะครับ โดยวิธีการทำงานของสองตัวเครื่องนี้นะครับ จะควบคู่กันไปนะครับ อย่างแรกนะครับ ตัวเครื่องนะครับจะดูดน้ำจากคลองขึ้นมานะครับ โดยผ่านท่อ PVC ครับ ให้ดูดิ พอผ่านขึ้นมานะครับ ก็จะมาอยู่ที่ถังควบคุมนะครับ ถังควบคุมนะครับ ก็จะมีหน้าที่การควบคุมการ ของการ เคลื่อนที่ของน้ำนะครับ แล้วก็เพิ่มแรงฉีดของน้ำนะครับและทางนี้นะครับศัพท์ภาษาอังกฤษของเครื่องนี้ก็จะมีชื่อว่า booster pump นะครับ จะทำหน้าที่ส่งน้ำนะครับขึ้นไปข้างบนของเครื่องบำบัดนะครับ เครื่องบำบัดนะครับ ก็จะเป็นทำหน้าที่บำบัดน้ำเสียครับโดยใช้วัสดุอุปกรณ์จากธรรมชาตินะครับ คือ กรวดหยาบกรวดละเอียด ทรายหยาบทรายละเอียดถ่าน แล้วก็สุดท้ายนะครับสำลีไฟเบอร์ครับ พอน้ำนะครับ ได้ทำการกรองนะครับมาจบอยู่ที่ถังตรงนี้นะครับซึ่งในถังนี้นะครับ ก็จะมีแสง UVC นะครับ UVC นะครับจะช่วยทำการกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียออกนะครับทำให้น้ำนะครับ สามารถใช้อุปโภคได้นะครับ
เพราะน้ำมันล้นใช่ไหม
เสร็จปุ๊บนะครับ พอน้ำกรองเสร็จนะครับ ก็ส่งผ่านท่อนะครับขึ้นไปนะครับ
เข้าใจว่าทำไมเราไม่บอกเพราะเรายังไม่ได้อัดซีล
แล้วก็กระจายออกไปเป็นฝอยอยู่ข้างบนนะครับ
เราไม่ได้อัดซีลเราไม่ได้กาว
ดังภาพนี้เลยนะครับ
อากาศมันเข้าได้
ครับถ้าตัวฝอยที่เราปล่อยออกมาก็จะทำหน้าที่กรอง
ถ้าจะให้ไม่ให้ไม่
มลพิษทางอากาศครับ
นั่นเลยคืออากาศจะต้องไม่เข้า
และนี่ก็คือการทำงานของตัวเครื่องนี้นั่นเอง
จะต้อง
ทีนี้ครับเรามาดูที่ประโยชน์ของตัวเครื่องของเราดีกว่านะครับหนึ่งคือสามารถลดมลพิษทางอากาศได้จริงนะครับทำให้ผู้คนในสภาพแวดล้อมนั้นนะครับ หายใจได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อโรคปอดนะครับ สองนะครับ สามารถช่วยบำบัดน้ำเสียได้จริงนะครับทำให้ตัวน้ำนะครับ มีความสะอาดขึ้นนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ present โครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับยังไงก็ ขอบคุณครับ